สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็มาถึงทางปากทางขึ้น บันไดภูเขานะครับ
จอมทอง
วัดจอมทองแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะขึ้นกัน เห็นเขาบอกว่าเป็นพันขั้นเลย ไม่รู้จะ
กว่า
พันกว่าขั้นนะครับ ลุยกันครับ เรา
เวลาเท่าไหร่
เริ่ม 8 โมงครับ
8 โมง
8 โมงนี่สายไปหน่อยนะครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูนะครับ ลุย ไป บันไดพันกว่าขั้นครับ ลุยกัน ระยะทางพิสูจน์ม้า ระยะทางพิสูจน์ม้า กาลเวลาพิสูจน์ม้าเหมือนกัน โอ้ สู้ต่อครับ ผ่านไปแล้วนะครับ 20 นาที ยังไม่ไปไหนเลยครับ เป็นไงยาย ลุยต่อครับ โอ้
โห หน้าแดงค่ะ ไม่เห็นเจอแดดเลยจ้ะ
ครึ่งชั่วโมงแล้วครับ ยังไม่ถึงครึ่งทางเลย
ให้เสียชื่อนะ
ดูสิครับ สูงชันซะขนาดนี้ แล้วยังต้องขึ้นไปต่ออีกนะครับ
ไปไหม ไป
แนวขึ้นนี่ น่าจะประมาณ 40 ไม่ใช่ 45 นะ แนวนี้นะครับ นี่ 40 องศาเลยครับ แนวนี้นะครับ แนวขึ้นครับ ไม่ใช่ 45 นะ 40 เราแบกข้าวเหนียวปิ้งไก่ขึ้นมาบนเขาด้วย นี่ยังไม่ถึงครึ่งทางนะครับเนี่ย ไปต่อครับ สู้ๆ ครับ